โอ้
หนูจะอยู่ใกล้หลายมันภาพมันเหมือนตั้งใจหมดแล้วก็จะว่า
เนี่ย ไม่ถึงงาน
ลูกชาย
ฮะ
ของลูกชายซื้อไว้จ้ะ ใช้ตังค์ฉันดอกจ้ะ
นี่นะถ้าว่าคนอาจจะไปยกให้แกน่ะ แกว่ายกได้แต่เป็นที่ลูกชาย
อำเภอคอนบุรีณตอนเนี้ยมีเยอะมากมากจนเราต้องคัดว่า จะทำแต่ทีนี้พอมาเจอปุ๊บว่ามันเป็นที่ของหลวงอ่ะอันนี้เราก็ต้องยึดไว้ก่อนแต่ อยู่นู่นมันมีบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีของ
คนส่งมาให้ผมไงทีนี้พอส่งมาให้ปุ๊บแล้วเราก็เห็นแล้วสงสารก็คืออยากจะช่วยก็เลยเข้ามาสอบถามข้อมูล
สวัสดีครับ
น้ำยกมานี่
อืม
โอเค
ไม่เอาพี่ผู้หญิงมาด้วยพี่ผู้หญิงมาด้วยกัน
ที่จากเสริงสางไหน บ้านซื้อมาช่วยทั้งชุดเลย ดีเลยครับ พอดีที่บ้านมีอยู่ชุดเลย ครับแต่พรุ่งนี้
แบบนี้
จ้าฉันก็ไปดูไอ้ตังบัตรฉันหายนะ
บัตรอะไรหายครับยาย
ไอ้บัตรสมัครการ์ดจ้ะ
สวัสดิการแห่งรัฐนะเนี่ย
จ้ะ
อ๋อ
เลยไปแจ้งเขา
เราไม่ได้ไปทำเราชนะใช่ไหมครับไม่ได้ไปทำโครงการนั้น
ไม่รู้ทำ
ไม่รู้ทำ
ทำไม่เป็น
อ๋อแต่ว่ายายก็มีสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว
มีค่ะ
ได้เดือนได้ทุกเดือนแล้ว
ไม่รู้ดิ
อืม
ฉันก็เพิ่งไปทำเอามาค่ะ
อ๋อคือมันหายเลยไปทำมาใหม่
จ้า
อืม แล้วยายอยู่กับใครบ้างครับเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ตากับลูกกับหลานแค่นี้
อืม
บ้านอยู่นู่นกับบ้านลูกชายค่ะ
อ๋อนี่มาอยู่อาศัยที่เขาอยู่
จ้า อยู่นู่นกับของลูกชายไม่ใช่
ทีนี้เดี๋ยว
ฉัน
ผมจะให้มอบของทีละคนที่เป็นตัวแทนของแต่ละกลุ่มมาแล้วกันเนาะ
ไม่รู้ นะ
นะครับไอ้มาถึงว่าที่อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
คือที่อยู่มันเป็นที่ของชลประทานครับ
อ๋อไม่ได้ แล้วอย่างตัวยายเองเนี่ยเขา เข้าโครงการเราชนะไม่ได้มันเป็นยังไง
ไม่เอกที่แกไปน่ะแกไม่ใช่ไปเอาโครงการชัยชนะนั้นไว้ว่าบัตรอะไรแกหาย
อ๋อบัตรสวัสดิการ
ครับ
ไปทำบัตรใหม่
ครับนั่นแหละแต่เขาเห็นนั่นแหละครับ คือผมผ่านไปผ่านมาผมก็เห็นคือแกก็มาบางทีแกก็ พิการแกเอาของไปขายไปอะไรอย่างงี้นะครับเนาะ
อืม
พูดยังไงแกมาอาศัยนะครับเนาะ
อืม
แต่ว่าแกคือมาอาศัยอยู่ในตำบลแค่
ครับ
จริงๆเนี่ยแกอยู่ตำบลคอมบุรีใต้
อืมแต่ว่าแกก็มีสวัสดิการของแกอยู่แล้ว
ครับมี คุณป้ามีบัตรสวัสดิการทั้งคู่ไหมครับเนี่ย
มีค่ะ
ครับ
อืมทั้งคู่เลย
ทั้งตาทั้ง
ท่านยายใช่ไหมครับเนาะ
อืมครับ
ดูแลกันแหละครับเนาะคือแบบมันมีอะไรแบบประเภทที่ว่า
อืม
มันเป็นของที่เขาบริจาคอะไรแล้วก็จะมาดูแลแก
อืมครับ